สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับน้องฮาคิม ตอนนี้ยังไม่ยอมนอน เล่นก่อน ไปเล่นรถน้องหน่อยรถน้องอยู่ไสไหนไหนไหนรถกับอุลตร้าแมนน้องอยู่ไหน ไหน ไหน หือ เสียงหยังเนาะ ครับ อ๋อเก็บของเล่น เล่นแล้วก็เก็บครับ อุ้ยตัวอะไร เก็บของเล่นน้อง เด็กน้อยฮาคิม1 ปี 4 เดือน อ้าวไปไหนอีก ไม่แกะไม่แกะไม่แกะ เอามาใส่มา เอามานี่มา ไหนมาขับรถบืนน้องนี่มา ไม่เล่นของพ่อ นอนโกนแล้วคน มาเอารถไปเก็บก่อนเอารถไปเก็บก่อน เอารถน้องไปเก็บก่อนไว้ <laughs> ไหนรถน้อง คิม ของไผ่น้อนี่เนาะ เอาไปไว้หมองเก่าไว้ไว้เอาไปไว้หมองเก่าอย่ามาเหรียญหนูเอาลงไว้ในไว้เล็กซี่หน่อยไหม คิมอย่าไปแกะนะ แน่ คนมันดื้อเนาะ คิม อย่าไปแกะนะ มามามา พาไปนอนปะลูกปะ